ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของตั้งค่าที่ติดหัวแน่นอน 100% วันนี้พี่มีให้แน่นอน 1,000,000%เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับเนาะตั้งค่าคมๆที่แบบว่าหาที่ไหนไม่ได้นะครับใครที่ไม่เชื่อว่ามีตั้งค่าดีแล้วจะดึงหัวได้นะครับทุกคนลองตั้งเป็นศูนย์ดูแล้วไปดึงนะครับหรือว่าตั้งแบบมั่วๆไปดึงหัวก็ได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันไม่ขึ้นแน่นอนนะครับต่อให้ขึ้นก็คือแสดงว่าทุกคนนะครับก็คือฝึกกันมานะครับเนาะหรือว่าทุกคนนะครับเรียกได้ว่ามีการซ้อมกันมาหลายนัดนะครับแต่ตั้งค่าของพี่ก็คือได้ตั้งแต่นัดแรกนะครับทุกคนเพราะว่ามีการ test แน่นอน 100% นะครับเพราะว่า test 3 ระดับดึงหัวไม่เป็นดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างและดึงหัวเป็นเลยนะครับคนที่ดึงหัวไม่เป็นดึงไป10นัดเข้าหัวไป5นัดนะครับและคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างดึงไป10นัดเข้าหัวไป8นัดนะครับและคนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับดึงไป10นัดเข้าหัวไป10นัดนะครับก็แสดงว่าถ้าทุกคนมีฝีมือจะดึงติด10นัดเลยนะครับแต่ถ้าคนไหนเป็นบ้างไม่เป็นบ้างก็จะติด8นัดนะครับส่วนคนที่ไม่เป็นเลยนะครับไม่เคยดึงหัวก็ติดไป5นัดนะครับทุกคนก็ถือว่าตั้งค่านี้โคตรจะดีเลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้วันนี้พี่มีมาแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็มาเอาไปได้เลยนะครับโดยที่แบบว่าไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate อะไรเลยนะครับเอาไปแบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ตั้งตามพี่เลยแล้วกันนะครับอันแรกตั้งไปได้เลยนะครับอยู่ที่100กับ6นะครับหรือว่า106นะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของทั่วไปนะครับทั่วไปสำคัญนะครับเพราะว่าพี่จะอธิบายเนี่ยครับเนาะก็คือแบบว่าขออธิบายหน่อยแล้วกันนะครับก็คือ สำหรับทั่วไปนะครับจะเอาไว้ดึงหัวเลยนะครับปัดซ้ายปัดขวาดึงขึ้นดึงลงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับกล้อง red dot นะครับเป็นกล้องที่ติดมากับปืนตอนแรกนะครับทุกคนสำหรับกล้อง red dot นะครับก็คือเมื่อเรากระโดดลงไปนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะว่าเราไม่มี scope อยู่แล้วนะครับนอกจากว่าปืนนั้นมี scope ติดตัวมานะครับแต่บางปืนที่เราอยากเล่นไม่มี scope นะครับกล้อง red dot ก็สามารถดึงหัวได้นะครับทุกคนก็สามารถซูม scope และดึงหัวได้เลยนะครับเพียงแค่เราดึงขึ้นเท่านั้นเองนะครับก็ตั้งได้เลยนะครับอยู่ที่137เท่านั้นนะครับทุกคนสำหรับกล้อง scope red dot นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับทุกคนก็ให้เราตั้งอยู่ที่86เท่านั้นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะตามพี่นะครับอยากดึงหัวได้นะครับก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับไม่เสียหายนะครับพี่ขอแจ้งตามตรงเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งตามพี่นะครับไม่เสียหายแถมเข้าหัวโคตรดีเลยนะครับไม่เชื่อก็ลองตั้งดูได้นะครับทุกคนเพราะว่าการตั้งค่านะครับมันไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้วนะครับเนาะถ้าไม่ดีก็กลับไปตั้งค่าเดิมนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับทุกคนก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 179 หรือว่า 179 ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวคนเท่ามด หรือว่าตัวคนไกลๆที่มองเกือบไม่เห็นนะครับเนาะแต่ซูม scope คูณ4ไปถึงได้นะครับ ก็สามารถดึงหัวได้เหมือนกันนะครับ ตั้งอยู่ที่ 179 ได้เลยนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาลำกล้อง sniper นะครับลำกล้อง sniper นะครับพี่ไม่ได้ออกแบบให้มันดึงหัวได้นะครับ แต่ที่ตั้งประมาณนี้นะครับ เวลาพี่ซูมไปมั่วนะครับ มันติดหัวเองมันนะครับ ก็คือแบบว่ามันค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยตั้งประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ 156 นะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากลองตั้งก็ลองตั้งดูได้นะครับเนาะเพราะว่าไม่เสียหายอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายมุมมองอิสระนะครับ ก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 111 หรือว่า 111 เท่านั้นนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ไม่เสียหายนะครับ ทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาตัวช่วยเล็งนะครับ ทุกคนสำหรับตัวช่วยเล็งนะครับเนาะอันแรกนะครับก็ให้เราใส่เป็นเริ่มต้นนะครับเนาะอันที่ 2 ก็ให้แสดงเมื่อ scope นะครับเนาะแล้วก็อันที่3นะครับก็ให้เราเปิดนะครับเนาะอันที่ 4 ให้เราเปิดอันที่5ให้เราเปิดที่6ให้เราเปิดที่7ให้เราเปิดนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้สามารถตั้งได้ตามใจเลยนะครับ หรือว่าฟรีสไตล์ของทุกคนเลยนะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากตั้งแบบไหนนะครับ ก็สามารถตั้งได้เลยนะครับสำหรับการควบคุมนะครับ แต่ตั้งตามที่แค่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนี้พอนะครับเนาะก็มีประมาณ 6-7 choice เท่านั้นเองนะครับเนาะก็ถือว่าไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ และเข้าใจง่ายมากๆเลยนะครับ ถ้าทุกคนตั้งประมาณนี้นะครับ ก็คือ 1 เลยมันจะสมดุลนะครับ2เลยมันจะไป combo กับตั้งค่าตอนแรกนะครับเนาะและจะทำให้เราดึงหัวโคตรดีและโคตรแม่นนะครับ ทุกคนก็สามารถนะครับตั้งตามพี่ได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาจุดนี้สำคัญมากๆอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ทุกคนมองข้ามเลยนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ ขนาดปุ่มยิงนะครับ ทุกคนสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะก็คือสำหรับมือถือหน้าจอเล็กๆมือถือหน้าจอกลางๆ และมือถือหน้าจอที่แบบว่าใหญ่ไปเลยนะครับเนาะก็คือมันจะมี 3 ขนาดให้เลือกนะครับ 48 สำหรับมือถือรุ่นเก่าหรือว่าหน้าจอขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ 58 สำหรับมือถือที่ทุกคนดูคลิปอยู่และเล่นในปัจจุบันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ และ 68 นะครับสำหรับมือถือพับได้ iPad แล้วก็ในคอมนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะส่วนลูกศรขีดล่างนะครับเนาะเป็นลูกศรตำแหน่งการวางปุ่มนะครับ แล้วก็ลูกศรขีดบนนะครับเนาะเป็นตำแหน่งการดึงหัวนะครับ และเทคนิคการดึงหัวนะครับ ก็ให้ศัตรูเปิดแล้วก่อนนัดหนึ่งหรือว่าศัตรูยืนนิ่งนะครับ แล้วเราค่อยดึงหัวนะครับ รับประกันว่าติดหัวแน่นอน1,000,000%นะครับ ขอแค่เรามีเทคนิคในการดึงหัวนะครับ อย่าดึงมั่วๆนะครับ ทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและต่อมาเป็นกราฟิกกันบ้างนะครับ ทุกคนก็คือ ถ้าพูดถึงเรื่องกราฟิกนะครับมือถือไม่แรงพี่อยากแนะนำเป็นราบลื่นนะครับเนาะก็เป็น choice แรกนะครับทุกคนก็ให้ตั้งเป็นราบลื่นไปก่อนเลยนะครับส่วนมือถือกลางๆเล่นได้กระตุกบ้างนะครับเนาะอาจจะมีหน่วงๆบ้างนะครับก็แนะนำเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะส่วนมือถือที่แรงๆนะครับเนาะก็แนะนำเลยนะครับเป็นมาตรฐานหรือว่าระดับสูงปิดแค่เงาพอนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าระดับสูงมันมีให้ตั้งค่าหลายอย่างนะครับก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ DPI iOS ตั้งอยู่ที่ 120 DPI นะครับ DPI Android ตั้งอยู่ที่ 400 หา 900 DPI นะครับแต่ถ้าใช้เจาะจงจริงๆก็มีนะครับก็คือ 470 กับ 740 นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากให้เจาะจงนะครับเนาะก็มีตามนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าบางคนเลือกตั้งไม่ได้นะครับพี่ก็จะเจาะจงให้เลยสำหรับ Android นะครับเนาะส่วน iOS ตั้งอยู่ที่ 120 เท่านั้นเองนะครับทุกคนและผล test ออกมาเป็นยังไงนะครับก็คือเข้าหัวแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทัวร์นาเมนต์ 11 vs 1นะครับเนาะหรือว่า4 vs 4นะครับเนาะหรือว่ามาปาเดียวได้เล่นระดับคู่เล่นระดับทีมเล่นระดับแบบว่า CC นะครับเนาะทุกคนก็สามารถดึงหัวได้เลยนะครับและเกมนั้นทุกคนจะเป็นตัวท็อปของเกมแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงเล่น 4-4 ก็จะชนะต่อเนื่องแน่นอนนะครับเพราะว่าเราแบกทีมได้นะครับเนาะและไม่ว่าจะเป็นการดวลปืนที่กับคนที่แบบว่ามี skin ปืนที่โคตรจะแรงนะครับเราก็ชนะได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับการดึงหัวมีผลดีเยอะแยะมากมายนะครับถ้าเราดึงเป็นนะครับดีๆว่ามันจะโคตรโกงเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนและคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้ละกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรไงก็ฝากตัวด้วยละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย